ทุกเดือนพิกซี่ได้รับหน้าที่ให้คำนวณค่าไฟที่ต้องจ่ายไปกับแอร์ในออฟฟิศ โดยทั่วไปแอร์เบอร์ห้าขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ทำงานวันละ แปด ชั่วโมง ทำให้เราต้องจ่ายค่าไฟเดือนละ สี่ร้อยแปดสิบหก บาท โอ้ ไม่นะ เราต้องลดค่าไฟให้น้อยกว่านี้ให้ได้ โดยการลดชั่วโมงการใช้แอร์ และก็ปรับอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่กำลังสบาย อุณหภูมิที่ลดลง หนึ่ง องศา อาจทำให้แอร์ต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าถึงสิบ เชียวนะคะ อืม ไม่ได้อยากโชว์หุ่นสวยหรอกนะคะ แค่อยากบอกว่าถ้าจะช่วยประหยัดค่าแอร์ เราก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าบางๆมาทำงาน ดีกว่าสวมเสื้อหนาๆ และไม่เปิดแอร์ในอุณหภูมิที่ต่ำ ทำให้แอร์ต้องทำงานหนักและกินไฟมากกว่าเดิมค่ะ ตำแหน่งการวางเฟอร์นิเจอร์ในห้องก็ควรวางในทิศตะวันออกหรือตก เพราะดวงอาทิตย์ส่องถึงผนังห้องก็มีส่วนทำให้ห้องร้อนขึ้น เมื่อเราเอาตู้มาตั้งบังก็จะช่วยลดความร้อนในห้องลงได้ค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นให้เคลื่อนย้ายออกจากห้อง เพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดมีส่วนทำให้อุณหภูมิห้องสูงขึ้น จัดที่ไม่ให้สิ่งของกีดขวางพัดลมระบายอากาศ ปิดพัดลมและหน้าต่างให้สนิทเพื่อไม่ให้ความเย็นกระจายออกไปภายนอก ปิดแอร์ก่อนถึงเวลาพักกลางวัน และก่อนเลิกงานสักครึ่งหรือหนึ่งชั่วโมง ความเย็นก็ยังอยู่ แถมยังช่วยลดเวลาการใช้แอร์ได้อีก อ้อ แล้วก็อย่าลืมดูเจ้าคอมเพรสเซอร์ที่อยู่นอกห้อง ให้ไม่โดนแสงแดดหรือความร้อนมากเกินไป แล้วควรตั้งในที่มันระบายอากาศได้สะดวก วิธีนี้ช่วยลดค่าไฟได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วหมั่นดูแลแอร์ใช้งานอย่างถนอม เพื่อแอร์จะได้ให้ความเย็นกับเราได้เต็มที่ไม่กินไฟมาก แบบนี้ก็ช่วยให้เราสบายกระเป๋าได้แล้วล่ะค่ะ Connection สำคัญกับเรายังไง Connection เปิดโอกาสใหม่ๆให้เราเสมอ เจอเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ กิจกรรมดีๆ งานที่ดี จนไปถึงคนรัก โชคดีหลายอย่างเกิดจาก Connection เห็นไหมว่า Connection นำพาโอกาสดีๆมาหลายอย่าง ซึ่งรวมไปถึงโอกาสในการสร้างงานใหม่ๆ ให้ตัวคุณเอง บริษัททูบิยองจำกัด ภายใต้เว็บไซต์ แบงคอกกิฟต์ ดอท เน็ต ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตและนำเข้าสินค้าพรีเมียมทุกชนิด เรารับผลิตและจำหน่ายของขวัญ ของชำร่วย สินค้าพรีเมียมสำหรับองค์กร เพียงคุณใช้ connection ของคุณแนะนำผู้ที่ต้องการสั่งสินค้าพรีเมียม หรือนำพาเราไปพบกับงานประมูลของหน่วยงานราชการ บริษัทเอกชน สานสัมพันธ์ให้เราได้พบฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายการตลาด เพื่อขยายตลาดสินค้าพรีเมียม แบงค็อกกิฟต์ ดอท เน็ต ให้เป็นที่รู้จัก
บริษัท To Be Young ผลิตสินค้าพรีเมียมภายใต้เว็บไซต์ bangkok gift dot net นะคะสำหรับเราเราไม่ได้เป็นเฉพาะผู้ผลิตสินค้าพรีเมียมอย่างเดียวนะคะ เราสามารถเป็นให้ท่านได้ทั้งที่ปรึกษาให้คำแนะนำเกี่ยวกับด้านการผลิตสินค้าพรีเมียมให้กับลูกค้าทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ถ้าท่านต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการผลิตสินค้าพรีเมียมนะคะ เราเป็นเหมือน one stop service ให้กับลูกค้านะคะ ตั้งแต่การคิดริเริ่มไอเดียของสินค้า การผลิตสินค้า การจัดส่ง รวมไปถึงการ คิว ซี คุณภาพของสินค้าให้กับลูกค้านะคะ ส่งตรงถึงมือลูกค้าอย่างครบครันแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ทั้งนี้นะคะทางบริษัทนะคะได้เน้นถึงความสำคัญของคุณภาพสินค้าและก็ความตรงต่อเวลานะคะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถส่งมอบสินค้า เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้อย่างสูงสุด ถ้าท่านคิดถึงของขวัญขอให้คิดถึง bangkok gift dot net นะคะ
เปิดโอกาสดีๆให้กับตัวคุณ และสร้างโอกาสใหม่ๆจาก connection ที่คุณมี มาเป็นครอบครัว แบงค็อกกิฟต์ ดอท เน็ต ด้วยกันสิคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลกับเราได้ที่ ศูนย์ สอง แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ ศูนย์
คนรวยๆเขาจะมา ปลูกบ้านอยู่ที่นี่พักผ่อนกันนะครับทั้งเมืองเนี่ยโอ้โหเขาทำเป็นสีขาวสีฟ้าเป็นไอเดียที่จะปรับเปลี่ยนเมืองให้ น่าดูน่าชมเป็นแหล่งท่องเที่ยวดูสิ
บรรยากาศผู้คนค่อนข้างแตกต่างกัน เพราะที่นี่รู้สึกผู้คนจะดูเป็นมิตร
ค่ะขอบคุณ
สิ่งที่ไฮไลท์ที่นี่ก็คือมีต้นเสาโรมันตั้ง สี่ร้อยยี่สิบกว่าต้นนำมาจากทุกทุกที่
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับ แกรนด์แคนยอนของ ที่นี่ กว่าจะฟอร์มเป็นแคนยอนนี้ต้องใช้เวลาเป็นล้านล้านปี ข้างล่างถ้าเรามองลงไปแล้วเนี่ยเราจะเห็น เหมือนกับแม่น้ำนะครับเพราะเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันนี้มีฝนตกลงมา แล้วก็เป็นสายน้ำลำธารมา
พระเอกเป็นลูกชาวไร่ตอนหลังถึงได้ออกไปประจนภัยและเป็นอัศวินเจได
โรงแรมของเราที่นี่เป็นโรงแรมโรงแรมห้าดาวห้องกว้างห้องใหญ่มี facility ครบทุกอย่างมีมินิบาร์ มีเห็นทะเลมีซาวน่ามี indoor swimming pool นะครับ
อันนี้ตามรอยโปสการ์ดมานะคะ
นะครับ ถือว่ายิ่งใหญ่มากนะครับ ต้องมาชมให้ได้
นี่คือ เสน่ห์ของการมาเที่ยวทะเลทราย
Beautiful day.